สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรเชลซี โดยมีรายงานข่าวนะครับว่าสโมสรเชลซีได้ทำการปิดดีลคว้าตัวโนนิมาดูเก้นะครับนักเตะวัย 20 ปีทีมชาติอังกฤษ U21 นะครับจากสโมสร PSV Eindhoven เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสนนค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 31 ล้านปอนด์ด้วยกันและนักเตะกับสโมสรเชลซีนะครับได้ตกลงในส่วนของเงื่อนไขส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยนะโดยโนนินะครับมาดูเก้กำลังจะเดินทางมายังลอนดอนนะครับเพื่อทำการตรวจร่างกายกับสโมสรเชลซีและเซ็นสัญญาถาวรกับสโมสรต่อไปโดยเจ้าตัวนะครับโนนิมาดูเก้นะครับลงเล่นให้กับต้นสังกัด PSV Eindhoven ไปทั้งสิ้นครับ 80 นัดทำได้ 20 ประตู และในฤดูกาลนี้นะครับลงสนามไปแล้ว 9 นัดนะครับทำได้ 2 ประตูด้วยกันโดยการเข้ามาของมาดูเก้นะครับจะเข้ามาประสานงานร่วมกับแนวรุกตัวใหม่นะครับอย่างมูดริกนะครับที่เพิ่งได้ตัวมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับด้วยค่าตัว 90 ล้านปอนด์ถือว่าเป็นแผนงานระยะยาวของเจ้าของคนใหม่นะครับอย่างท็อดด์ โบลี่นะครับที่จะทำการเปลี่ยนโฉมให้เชลซีนะครับเน้นไปที่นักเตะดาวรุ่งนะครับในการเป็นเกณฑ์หลักของสโมสรในอนาคตต่อไปนะครับก็ถือได้ว่านะครับการเข้ามาของเจ้าของคนใหม่อย่างท็อดด์ โบลี่นะครับณปัจจุบันนี้นะครับใช้เงินมหาศาลไปแล้วนะครับถึง 480 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับแต่ก็ยังคงสร้างผลงานนะครับในลีกได้อย่างน่าผิดหวังนะครับโดยปัจจุบันรั้งได้เพียงแค่อันดับ 10 ของตารางฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับโดยการเข้ามาของมาดูเก้นะครับถือว่าเป็นนักเตะรายที่ 6 ของสโมสรในช่วงตลาดซื้อขายรอบ 2 เดือนมกราคมนี้นะครับตามมูดริกนะครับแล้วก็โฟฟาน่าแล้วก็เบอร์นัวเอนเดซานโตสนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นในส่วนของโจฟิลิกนะครับที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับเราก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับว่าในส่วนแผนการนะครับของเชลซีนะครับในการดึงตัวนักเตะดาวรุ่งนะครับมากมายเข้าสู่สโมสรนะครับจะทำให้เชลซีนะครับประสบความสำเร็จนะครับในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอนาคตได้หรือไม่นะครับ แล้วก็ต้องมาติดตามมาดูต่อไปนะครับว่ากุนซืออย่างเกรแฮม พอตเตอร์นะครับจะได้รับโอกาสในการคุมทีมนะครับนานขนาดไหนนะครับก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรเชลซีในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ